ไม่แพ้กันนะฮะรอบนี้เป็นรอบผู้หญิงก่อนนะครับ มาดูกันว่าทางฝั่งไหนเนี่ยใครจะเป็นคนสตาร์ทนะฮะ ดูเหมือนทางฝั่งของทางนี้เนี่ยเป็นทาง เอมี่
หมายแรกนะครับเป็นเอมี่และน้องเอแคร์
อ่าฮะ
หมายแรกนี่สำคัญมาก
นักกีฬา ขอโทษนะครับนักกีฬาพร้อมเข้าที่
เอมี่นะฮะกองเชียร์เอมี่เชียร์ด้วยนะครับ Shadow Eagle ดู ผู้ตัดสินเช็คความพร้อม
ระวัง
มาแล้วหมายแรก
แล้วก็การตั้งเอกการเราจะตามไปไม่ทันแล้วนะครับ
โอเอมี่ความเร็ว
เอมี่มันจะเป็นในช่วงโค้งสุดท้าย
เอมี่เร็วจริงนะเอมี่หมายแรก หมายแรก
มาดูที่การส่งไม้ต่อค่ะ
เอ้าสไลด์ทิ้งเอาเกมพลิกเลยเกมพลิกเลย มาแล้วครับ
น้องโอ้ตอนนี้น้องเชลซีนำขาดเลยนะครับ
เชลซีทิ้งไปเลยทีนี้
เชลซีวิ่งเหมือนถูกไล่ตามอยู่
<laughs> มา
ตอนที่
ใช้ไทเกอร์โอ้โหสับยับ
โอ้
สับยับ
เรียกว่าสับ เดลลิกตาหัวกันจริงๆเลยค่ะ
หมายสุดท้ายของผู้หญิง
น้ำตามที่มาเลย น้ำตามไปแล้ว
มาแล้วครับ น้องมิว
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 น้องมิวตาม
น้องมิว น้องมิว เรียบร้อยเรียบร้อย
และ
เป็น Running Cheetah เก็บชัยชนะไปก่อนในรอบแรกนะฮะ
ใน
จากกองเชียร์ด้านหลังนะเดี๋ยวต้องดูว่าเขาจะเคลียร์กันยังไงนะ
นั่นเองนะคะ
นะคุณยายครับคุณยาย
ครับ
มาร์คนี่เขามาวิ่งหรือเขามาเตะตะกร้อฮะ
มาเขามาฟิตอยู่แล้ว
ตรงท้ายสืบสักผันสืบมากนะคะตอนนี้นะคะ
ฝั่งผู้ชายจะพลาดได้หน่อย
ไม่แก่จริงไม่รู้จักสืบศักดิ์นะคะ
อะไรนะคะ
ไม่แก่จริงไม่รู้จักสืบศักดิ์ผันสืบนะคะคุณขา
นั่นเองนะคะ พี่สิงโตนี่เมื่อกี้เพิ่งบอกเลยว่าคล้ายจะมีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าอยู่
ว่า อ๋อ
แต่ยังไหวเนาะยังไหวอยู่นะคะ
อาจจะฉีดสเตียรอยด์หรืออะไรมาก็ได้
เป็นไปได้เป็นไปได้ประคบเย็นนะคะ
ได้นะฮะ แต่ว่า เกมนี้ Come on
ระวัง
เอาแล้วครับออกมาแล้วครับ รอบแรกยัง สีนะตอนนี้ สิงโต ระฆังหมุนนะ สิงโตแหกโค้งมาแล้วเอาแล้วนี่นะไม่พลาดเหมือนกันหมุนครับหมุน เอาหมุนไปรอทำไมวะนะ หมายเลขสองมา โอ้โหว่ายมาเหมือนอาเล่เลยนะ
ลงมาสุด
มาครับมาครับ มา ถึงไวมากครับ มาโอ้โหวิ่งถอยหลัง ไฟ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  พี่ไฟ พี่ไฟ
มาจะตามทันไหม
มันเร็วจริง
ตอนนี้เร็วจริงช่วงตีโค้งนะครับ ตะเถนะครับ
เอ้าหมายสุดท้าย
ไป
หมายสุดท้ายดูว่าจะไล่ทันหรือเปล่า เร็ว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  ลีโอเร็วลีโอเร็วจริงลีโอเร็ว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 จริงลีโอเร็วจริงสุดท้ายได้ทองแล้วเรียบร้อยครับ ชนะอีโก้ เก็บแมตช์แรกไปของทางฝั่งชายไปนะฮะ
ต้องเรียกได้ว่า
เข้าที่
พี่กรรมการเขาเครียดจริงๆนะฮะ
เจ้าที่
เข้า
กองเชียร์อย่าลืมเชียร์ด้วยนะ
ระวัง
ไป มาแล้ว
มาแล้วค่ะ
ไลดิ้ง
โอ้ยไม่แม่เร็วมาก นี่ ไม่แม่จะอยู่วงในมาดูว่าจะตีโค้งมา
ระวังลื่นนะระวังลื่นนะ ระวัง
โอเคสูสีแล้วสูสีแล้ว
หมายสองมาหมายสองหมายสอง
ไปค่ะ
ไปครับ
สองสอง
มาแล้วแซง
ไปค่ะจับได้
แซงแล้ว มิ้นแซงแล้ว โอ้โหมิ้นฉีกเห็นเลย
ปาดมันจะวิ่งไปตีเมนค่ะ
วิ่งมันวิ่งหรือมันเล่นอยู่เนี่ย
มา โอเค
หมายที่สามครับ
หมายเลขสามค่ะ
เอาประมาทไม่ได้
พี่พลอยพี่พลอย
ต้องเล่นหน่อยต้องเล่นหน่อย
ดิฉันว่าลุ้นมีลุ้นเรามาดูว่า ไม้สุดท้าย
จะยังไง มาหมายสุดท้าย โอ้โห ทิ้งเยอะเลย ระวังล้มระวังล้มระวัง
ไม่
ระวังล้มระวังล้ม ไม่น่ามีปัญหาครับไม่น่ามีปัญหาครับชนะ เย้
ระวัง
รอบสุดท้าย ไประวังล้มนะระวังล้มนะครับระวังล้มนะครับ โอ้โหซีแรงซีแรงมากซี
มา
เลย ซีสองต่อนะครับไม่รอไม่รอ
น้อง
อันกับซี สูสีมากครับ หมายที่สาม
โอเค
หมายที่สามมา มา
โอ้แล้วจานมีการหันไปเช็คด้วย
โอ้ซานต้า มาสุดท้ายนะลุ้นมากนะลุ้นมากสูสีมากมาสุดท้ายใครจะชนะเชียร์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  กัปตันกัปตันไอ้นี่หนีตำรวจอีกแล้วหนีตำรวจอีกแล้ว ทรงนี้
และ
เอ้ ผู้ชนะได้แก่ Shadow Eagle
Yeah โอ้โห น้องอ่านเมื่อสักครู่นี้ ช่วงยาวมาก
ใช่
อ่านกับโอมนี่ช่วงยาวมาก
แต่ละคนแบบเอาจริงเอาจังมากนะผมกลัวจะแหกโค้งออกไปนู่นเนี่ยโอ้โห
เอาจริงเอาจังจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นสรุปผลค่ะ
ครับผม ยายสนุกมากเลย
คนอะไรวิ่งยังหล่อ
อยากเป็นสุดท้ายนะ
ถือว่าเมื่อสักครู่นี้ ชาโด
นี่ จะแหกโค้งเราอ่ะ นี่น่าจะเป็นไม้สุดท้ายนะ